ซาลาเปาไส้คน เรื่องจริงในอดีตที่ทำให้คนเลิกกินซาลาเปากันเป็นปี หากได้ยินชื่อนี้แล้วหลายคนอาจจะเคยดูภาพยนตร์สักเรื่องใช่ไหมครับ ที่เกี่ยวกับซาลาเปาไส้คน แต่เรื่องนี้คือเรื่องจริงนะครับ ที่เกิดขึ้นในปีคศ 1985 ด้วยฆาตกรรมสุดสยองที่ทำให้เมนูซาลาเปาที่หลายๆคนโปรดปรานไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ซึ่งภาพในคลิปนี้จะขออ้างอิงจากหนัง เนื่องจากคดีเก่ามากแล้วจึงไม่มีรูปคดีนะครับ โดยเรื่องเกิดขึ้นณร้านอาหารแปดเซียนในมาเก๊า โดยเกิดเมื่อปี 1985 โดยมีนายหวังซีเหลียน หรือนายหวัง ผู้เป็นเพื่อนกับเจ้าของร้านซาลาเปาแห่งนี้แหละครับ ได้ถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมยกครัว 9 ชีวิตเลยครับ โดยผู้ที่เสียชีวิตมีตั้งแต่คนแก่ไปจนถึงเด็กเลย โดยหลังจากที่นายหวังถูกจับกุมและให้คำสารภาพ โดยในยุคนั้นจะมีการเสพข่าวผ่านหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับ ทำให้คนที่ได้รับข่าวสารในช่วงเวลานั้นทำให้สยองกันหมดเลยนะครับ เรามาใน part ของตำรวจนะครับสำหรับการสืบสวนของตำรวจ เนื่องจากทางตำรวจได้รับแจ้งว่ามีชิ้นส่วนมนุษย์ลอยอยู่ในถุงขยะ โดยมีทั้งแขนและขาและร่างผู้เสียชีวิต ซึ่งทางตำรวจสันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจจะมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 4 คน ซึ่งต่อมาก็มีพนักงานประจำที่ทำความสะอาดอยู่แถวนี้ และพนักงานรายนั้นก็พบว่ามีเศษกระดูกที่ถูกใส่ถุงขยะไว้ และมีลักษณะแตกละเอียด ซึ่งดูผิดปกติ จึงได้ส่งให้ทางตำรวจสืบสวนต่อ แต่พอสืบสวนกันไปกันมาเนี่ย กลับพบว่าเป็นกระดูกมนุษย์ครับ และเมื่อสืบต่อไปก็พบว่าร้านที่นำมาทิ้งนั้น ก็คือร้านอาหารแปดเซียนนี่เองแหละครับ และหลังจากที่นายหวังถูกจับได้ ทางตำรวจก็ได้เค้นให้นายหวังสารภาพ ซึ่งจากการสารภาพเบื้องต้นสาเหตุของการฆาตกรรม นายหวังได้สารภาพว่าตนเป็นผู้ฆ่ายกครัวเอง เกิดจากความโมโหและความแค้น สำหรับแรงจูงใจเกิดมาจากที่ภรรยาของเจ้าของร้านได้ไปติดหนี้การพนันกับนายหวังเป็นเงินกว่า 600,000 หยวน หรือประมาณ 6-7 แสนบาทเลยทีเดียว ซึ่งทั้งสองได้ทำข้อตกลงกันว่าหากภายใน 1 ปีนี้เจ้าของร้านใช้หนี้นายหวังไม่ครบจะยกร้านให้นายหวัง และต่อมาเมื่อครบ 1 ปีแล้ว ทางภรรยาและเจ้าของร้านก็ใช้หนี้ไม่ครบตามที่ตกลงครับ พอเมื่อนายหวังมาทวงร้านก็ไม่มีการตอบรับใดๆ และข้อตกลงนี้ก็เป็นเพียงข้อตกลงปากเปล่า ซึ่งไม่สามารถแจ้งความเพื่อแย่งร้านนี้มาได้ หลังจากนั้นนายหวังก็เลยทำการฆาตกรรมเจ้าของร้านและภรรยาในวันนั้นเลยครับ และต่อด้วยการเดินเข้าไปฆ่าคนในครอบครัวในบ้านหลังนั้นทั้งหมดครับ ส่วนพนักงานอีกคนที่เป็นเชฟก็ถูกฆ่าปิดปากด้วยอีกคนทันที เมื่อมาถึงในร้านในช่วงเช้า ก่อนที่นายหวังจะปิดป้ายหน้าร้านเพื่ออำพรางคดี และยึดร้านนี้เป็นของตัวเองในที่สุด และพอเวลาผ่านไป 3 วัน เขาก็ได้ชำแหละศพเป็นชิ้นๆครับ โดยหลังจากชำแหละที่อ่างน้ำก็แยกชิ้นส่วนต่างๆไว้ในตู้เย็น จากนั้นก็ปลอมตัวเป็นเจ้าของร้านเองซะเลย โดยหากมีคนมาถามก็อ้างว่าเจ้าของร้านเดิมเซ้งร้านนี้ให้เขาแล้ว และคุณผู้ชมต้องไม่เชื่อแน่ๆครับว่าเขาอำพรางคดียังไง โดยนายหวังนำเนื้อของศพผู้เคราะห์ร้ายทั้งหมดมาผสมกับเนื้อหมู เพื่อทำซาลาเปาไส้หมูแดง ซึ่งเป็นเมนูขายดีของทางร้าน ส่วนกระดูกนั้นก็นำมาทุบให้ละเอียด เพื่อนำมาทำซุปต่อ แต่เพราะศพที่ถูกฆ่ามีเยอะเกินไปทำให้นายหวังต้องนำศพบางส่วนไปทิ้งนั่นเอง ซึ่งก็เพราะนายหวังกลัวว่าชิ้นส่วนศพเหล่านี้จะส่งกลิ่นทำให้คนในร้านสงสัย และแจ้งตำรวจนั่นเองครับ หลังจากที่นายหวังถูกจับกุมในวันนั้น นายหวังก็ได้ขึ้นศาลและได้รับโทษสูงสุดเลยครับ ซึ่งเป็นอะไรไปไม่ได้ครับ นอกจากโทษประหารชีวิต เนื่องจากมีการฆ่าหลายศพเกินไป แต่ก็ไม่ทันจะได้รับโทษครับ นายหวังได้ชิงฆ่าตัวตายไปก่อนในคุก โดยเอาเศษแก้วกรีดมือตัวเองจนเสียเลือดและเสียชีวิตภายในคุกนั่นเอง ซึ่งสื่อหลายๆสำนักในขณะนั้นก็สันนิษฐานว่านายหวังอาจจะโดนกดดันจากเพื่อนในคุก จึงทำให้นายหวังฆาตกรรมตัวเองครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคดีฆาตกรรมซาลาเปาเนื้อคน แต่หากพูดถึงคนที่เคยซื้อซาลาเปาหมูแดงที่ร้านในช่วงนั้น ก็ถือว่าซวยมากๆเลยนะครับ แค่คิดก็ขนลุกแล้วนะครับเนี่ย แต่พอมาถึงตรงนี้คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ แต่หากชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ